ผมสงสารลำไยมากเลย กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะ น้องเป็นเหยื่อจริงๆนะเนี่ย
จากกรณีดราม่าของลำไยไหทองคำที่กำลังเป็นข่าวร้อนในขณะนี้ หลังจากที่โมอดีตแฟนของบอสได้มาเปิดใจผ่านรายการโหนกระแสบางช่วงตอนว่า เราไม่เคยคิดมาก่อนว่าเขามีใครเลย ทะเลาะกันบ่อยเรื่องไม่มีเวลาให้กัน และเราจะซื้อคอนโดด้วยกัน ตอนแรกเราเช่ากันอยู่ และเราก็จะเปลี่ยนเป็นซื้อ ก็เลยขอ statement ไปยื่นกู้กัน และเราก็ไปเจอจำนวนเงินวันละ สองแสน สองวัน เราถามว่าเงินอะไรเข้ามา เขาบอกว่าพี่ฝ่ายผู้หญิงนั้นโอนให้จ้างกินเหล้าตอนเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเดือนสิงหาก็มีคนโทรมาบอกว่า ตอนแรกเนี่ยโทรมาคุยเรื่องบอสที่ว่าไม่ดี และก็เล่าเรื่องบอสมีคนจ้างกินเหล้า และคนนั้นบอกว่าแสนหนึ่งเนี่ยไม่ได้จ้างกินเหล้านะ แต่จ้างอย่างอื่น และเราก็ถามบอสตรงๆว่ารู้แล้วแสนหนึ่งจ้างอะไร บอสก็ยอมรับว่าจ้างเรื่องแบบนั้นจริงๆ
แล้วพอบอสกลับมาจาก จากทัวร์ค่ะ หนูก็เลยถามเขาเลย ว่าจริงๆอ่ะรู้แล้วนะว่าแสนหนึ่งอ่ะ มันคือค่าอะไร ให้เธอพูดเอง ค่ะแล้วเขาก็พูดยอมรับเองว่า ใช่เขาจ้าง อย่างนั้นค่ะ
อย่างนั้น ตามที่หนูฟังมา
ใช่ค่ะเขาพูดอย่างนั้นจริงๆ
อืม ลมจะแดก
พี่หนังมันคนละม้วนกับเมื่อวาน
เอายาดมมาดมหน่อยดิ มีมาเอายาดมมาดมหน่อยดิ
โมยังเล่าต่อว่าตอนนั้นเราโกรธมาก เขาเป็นถึงระดับนั้นต้องจ้างด้วยหรอ ก็ทะเลาะกัน และหลังจากนั้นบอสหลับเราก็เลยเอะใจอยากเช็ค iPad ดูว่าคุยอะไรกันหรือเปล่า ก็เจอแชทเขาคุยกัน เราโวยวายเห็นกับตา เราก็เอาโทรศัพท์เราถ่ายข้อความนั้นไว้ บอสเขาตกใจขออย่าบอกใครได้ไหม และจะให้เราเดือนละ ห้าหมื่น และขอให้อยู่กินกันเหมือนเดิม เราไม่เอาเพราะมันไม่แฟร์เลย ทุกอย่างมันพังทลายไปหมด เมื่อเราเห็นคลิปซึ่งเราก็เคยไปดูบอสเต้นที่ค่าย ทุกคนก็รู้หมดเราคบกับบอส ล่าสุดสรยุทธสุทัศนจินดาผู้ประกาศข่าวชื่อดัง ได้แสดงความเห็นผ่านรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอ โดยบอกว่าเขารู้สึกสงสารลำไยมาก และมองว่าเธอเป็นเหยื่อในสถานการณ์นี้ ผมสงสารลำไยมากเลยนะครับ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ความเป็นคนดังมันทำให้ทุกอย่างถูกจับตามอง แต่เธอคือเหยื่อจริงๆ
คือ ผมสงสารลำไยมากเลย กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะ ความเป็นคนดัง ความเป็นคนที่ ไม่ว่าจะเกิดอะไรเนี่ย ใช้คำว่า น้องเป็นเหยื่อจริงๆแล้วเนี่ย
ลำไยเริ่มต้นในวงการตั้งแต่ยังเล็กและมีคิวงานที่ยาวนานต่อเนื่อง ซึ่งไม่ง่ายเลยในการรักษาความสมดุลในชีวิตส่วนตัว ลำไยไม่ใช่คนที่ไปแย่งใครมาหรือทำใคร แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงก็คือการที่มีการเรียกเงิน และสุดท้ายก็จ่ายเพื่อยุติเรื่องนี้ สรยุทธยังเสริมต่อว่า ถามว่าเขาต้องจ่ายทำไม ถ้าเราเป็นลำไยก็คงต้องทำ เพราะมันเกิดขึ้นแล้ว จากนี้ก็ต้องตามดูกันต่อไปว่าเรื่องจะจบยังไง
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมันไม่ควรจะมีใครหยิบเอากรณีอย่างนี้มาแบล็กเมย์ใครยิ่งได้รู้ฟังดู เหมือนมีการวางแผนนะเนี่ย ผมรู้สึกว่าเราไม่สามารถจะไปยอมรับกับวิธีการแบล็กเมลนะครับ
อืม
คือการรีดเอาทรัพย์เนี่ย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะ คือมันมีกรณีรีดเอาทรัพย์มันมีข้อกฎหมายอยู่นะน้อง
มีค่ะ
ถึงแม้ว่าเสมือนกับการตกลงกันเนี่ย
อืม
ลึกๆมันคืออะไรอ่ะ
อืม
ใช่ไหมน้อง คดีอย่างนี้เนี่ยในสังคมมีเยอะเลย
อืม
ในสังคมมีเยอะมากในสังคมนี่มันเปลี่ยนแปลงไป และท่านจะไปดูประเด็นปลีกย่อยต่างๆเนี่ยมันมีเยอะและเราก็สามารถจะมีความคิดความเห็นได้
อืม
อ่าอย่างเช่นบางคนบอกว่าบอสไปถ่ายทำไมถ่ายภาพเนี้ย อ่า อ่าถ้ามันเป็นเรื่องของของคนสองคนแล้วเขาถ่ายกันมาเป็นเรื่องของเขาใช่ไหม เอาเราต้องไม่โลกสวยจนเกินไป ถ้ามันเป็นเรื่องของคนสองคนแล้วเขาถ่ายมันเป็นเรื่องของเขา ตราบใดที่ไม่เกิดหลุดรอดออกมาคราวนี้เนี่ยมันเป็นประเด็นอาจจะเป็นเพราะ โมไปเปิดมีรหัสเปิด
iPad
เออไอ้บอสนี่ก็ควรจะรู้ว่าแฟนตัวเองมีรหัสเปิด คือถ้าจะเอาประเด็นปลีกย่อยเนี่ยมันเต็มไปหมดเลย อ่ะผมก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องนี้รู้แต่ว่า คดีลักษณะรีดเอาทรัพย์เนี่ยนะ แบล็กเมลเนี่ยมันมีเยอะมาก
ขณะที่ชาวเน็ตค่ะก็เข้ามาคอมเมนต์ทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยกับสรยุทธ บางคนก็เห็นต่างว่าควรสงสารโมมากกว่า เพราะโดนแฟนนอกใจ บางคนบอกเรื่องนี้ลำไยตกเป็นเหยื่อและโดนรีดทรัพย์ แต่คนที่ต้องรับผิดชอบทั้งหมดคือบอสที่ถ่ายคลิป